หมอลักษณ์เคยดูดวงให้เชนเมื่อเจ็ดปีที่แล้ววันนี้เกิดขึ้นจริง ย้อนคลิปแม่นเหมือนรู้อนาคต กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตาสำหรับธุรกิจของเชน ธนา ไตรฉัตร อดีตศิลปินและปัจจุบันเป็น ซี อี โอ ของบริษัท อามาโด กรุ๊ป หลังถูกกล่าวหาว่าเบี้ยวค่าสินค้ามูลค่า เจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งมีข้อกล่าวหาว่าเชนและภรรยาเลื่อนนัดกับตำรวจหลายครั้ง ทำให้เกิดการติดตามหมายเรียกครั้งที่สองในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กองบังคับการปราบปราม ล่าสุดในโลกโซเชียลได้มีการย้อนคลิปรายการดังที่หมอลักษณ์เคยทำนายดวงธุรกิจของเชนเอาไว้ หมอลักษณ์เคยทำนายดวงทางธุรกิจของเชน ธนาเอาไว้ว่า ตัวโครงสร้างทางธุรกิจของเชนเป็นคนดวงแปลกที่จะมีเงินเยอะ แต่มันไม่ได้มีโครงสร้างของธุรกิจที่ชัดเจนว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ มันเป็นธุรกิจแบบเป็นเงา เพราะมันเป็นราหู อธิบายไม่ถูก เชนน่าจะรู้ดีกว่าอาจารย์ มันไม่ใช่ product ที่เป็นชิ้นๆ แต่มันเป็น product ที่เป็นกระแสวูบหายเหมือนเงา เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่เชนต้องคิดว่ามันจะต้องบริหารจัดการยังไง เรื่องคนทำงาน ดวงของเชนก็ไม่ได้มีดวงที่เป็นกำลังเป็นแม่ทัพใหญ่ เป็นเพียงแต่มีความคิดกว้างไกลและยาวไกล แต่เชนก็ต้องหาคนทำเหมือนกับแม่ทัพที่ออกศึก เชนต้องจัดสรรคนเป็นแม่ทัพที่ไว้ใจตัวนี้สามารถไปได้